ใครคือสาว Gen Z ที่กำลังทำให้นิวยอร์กตื่นเต้น เมื่อโซห์ราน มัมดานีชนะเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนิวยอร์กเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาภาพของรามา ดูวาจีภริยาของเขาก็ดึงดูดความสนใจไม่แพ้กันเธอไม่ได้เป็นแค่สาว Gen Z ที่สวยงามแต่ยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตการเมืองของสามีอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือดูวาจีไม่ใช่แค่สตรีหมายเลขหนึ่งแห่งนิวยอร์กแต่เธอยังเป็นนักศิลป์ที่มีชื่อเสียงงานศิลปะของเธอได้รับการเผยแพร่ในสื่อระดับโลกเช่น บี บี ซี วูและเดอะนิวยอร์กงานของเธอสื่อถึงประเด็นสังคมที่หลากหลายเช่นการเมืองการโยกย้ายถิ่นฐานและความเป็นส่วนหนึ่ง แล้วทำไมรามา ดูวาจีถึงเป็นที่สนใจ เธอเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลาย ดูวาจีเกิดมาจากครอบครัวมุสลิมเชื้อสายซีเรียเธอเติบโตในอเมริกาแต่ยังคงรักษาเสน่ห์และวัฒนธรรมของตนเองทำให้เธอเป็นตัวแทนของความหลากหลายทางวัฒนธรรมในอเมริกา เธอมีบทบาทสำคัญในชีวิตการเมือง แม้ว่าดูวาจีจะไม่ได้เป็นผู้สมัครเลือกตั้งแต่เธอมีส่วนร่วมในการรณรงค์หาเสียงให้กับสามีของเธออย่างมีประสิทธิภาพ เธอเป็นนักศิลป์ที่มีแรงบันดาลใจงานศิลปะของดูวาจีไม่ใช่แค่ภาพวาดที่สวยงามแต่ยังเป็นการสื่อถึงประเด็นสังคมที่สำคัญเธอใช้ศิลปะเพื่อแสดงออกถึงความคิดเห็นและความรู้สึกของเธอต่อโลกรอบตัว แล้วอนาคตของรามา ดูวาจีจะเป็นอย่างไร นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจดูวาจียังมีอายุเพียง ยี่สิบแปด ปีแต่เธอมีศักยภาพที่จะกลายเป็นบุคคลสำคัญในวงการการเมืองและศิลปะของอเมริกาจะเธอเลือกที่จะมุ่งหน้าสู่การเมืองอย่างจริงจังหรือจะใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงก็ยังต้องรอดูกันต่อไป คุณคิดว่าเธอควรเลือกทางไหนมาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ